สวัสดีค่ะ นางสาวสุกัญญาดวงน้ำแก้ว ผู้จัดการจากสหกรณ์การเกษตรทุ่งใหญ่จำกัด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ฝึกความเป็นผู้นำค่ะ มาบริหารจัดการสินเชื่อ ธุรกิจสินเชื่อของสหกรณ์ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณวิเชียรฉายค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์ค่ะ
ค่ะ ชื่อนานางสรารัตน์ศรีชัยค่ะ ตำแหน่งธุรการค่ะ
ค่ะ อยู่สหกรณ์การเกษตรนาบอนจำกัดนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นผู้เข้าร่วมอบรมรุ่นที่สองนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้เข้าอบรมรุ่นที่สอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ เก้า ค่ะ
ที่ทำข้อแรกก็คือกลับมาเราจะได้ทบทวนระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์ใหม่ทั้งหมด เพราะในฐานะผู้จัดการใหม่เราก็ต้องทบทวนทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็สหกรณ์ก็กลับมาแล้วก็ทำทันทีเลยนะคะ เรื่องการปรับจากที่ไปอบรมมาแล้วก็กลับมาใช้นะคะ แล้วเราก็มีการปรับปรุง ให้มันทันต่อยุคต่อสมัยที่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 เป็นปัจจุบันมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีแก้วคงจันทร์ ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรท่าศาลาจำกัด จังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉันเข้ารับการฝึกอบรมโครงการอบรมหลักสูตรผู้จัดการสหกรณ์ในรุ่นที่หนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้า ค่ะ การได้รู้บทบาทหน้าที่ของผู้จัดการนะคะ ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผู้จัดการให้ที่เป็นไปตามข้อบังคับของสหกรณ์และก็ที่สอดคล้องหรือตามที่ระเบียบสหกรณ์กำหนดต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างไรบ้าง ในการพัฒนาความรู้ทางด้านผู้จัดการด้านงานสินเชื่อ ด้านงานการเงินการบัญชีนะคะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ต่อยอดในการจัดมาตรฐานของสหกรณ์ในรอบปีที่ผ่านมาของสหกรณ์การเกษตรท่าศาลาจำกัดอยู่ในลำดับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะนางจินตนาอองจิตนะคะตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศรีชลจำกัดค่ะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตรผู้จัดการรุ่นที่สามค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า ค่ะ ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานสหกรณ์นะคะแล้วก็การบริหารลูกหนี้นะคะแล้วก็ การวิเคราะห์งบการเงินค่ะ ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็มีการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้จัดการค่ะ ส่วนที่คาดหวังหรือว่าที่ได้รับนำมาพัฒนากับสหกรณ์ก็มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายปปงค่ะเพราะก่อนจากนี้ก็คือมีการอบรมผ่านระบบออนไลน์ค่ะแล้วก็ได้ไป เพิ่มเติมจากการฝึกอบรมผู้จัดการค่ะรอบที่สองก็ได้ใบประกาศมาค่ะ
เจอพี่ๆน้องๆจาก หลายสหกรณ์ แล้วก็ได้ได้คุยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างครบวงจรนะคะ ก็อยากให้ จัดใน ตำแหน่งอื่นๆนะคะ ก็คือมีเหมือนตำแหน่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะคะ เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่บัญชี ก็คือหลักสูตรคือมันเต็มรูปแบบมาก แล้วก็สามารถนำมาใช้ในสหกรณ์ได้เลยค่ะ
สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ซึ่งดิฉันก็อยากจะมีการเพิ่มเติม เพิ่มศักยภาพของผู้จัดการอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ยังมีความรู้อีกหลาย ๆ ด้านที่อยากจะเติมเต็มให้กับตัวเองใน
แนะนะคะก็อยากให้ ได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับสหกรณ์ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่หน้าที่อื่นๆนะคะเพื่อมาพัฒนากิจการของสหกรณ์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ